นะครับวันนี้ผมจะมาเอาสอนวิธีการ
ก็เป็นคนที่ถูกขโมยลูกไง
เอา เอาคลิปจาก YouTube ลง
อืม
ลงลง ลงคอมนะครับ ก็
เนี่ยนะ
เข้าไปที่ครับ
ลุงเอาขโมยลูกมา
เออถ้าสมมุติ ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม นะครับ ก็ ถ้า สมมติว่าจะเอาคลิปอะไรผมเลือก เอาเป็นรีวิวล็อกอินนะครับ ก็ นะครับ ก็ นี่ครับ ก็ก็ copy จากด้านนี้ครับ จากตรงนี้ครับ จาก จาก จากตรงนี้ครับ จากตรงนี้ครับ ก็ copy ไปครับ คัดลอกแล้วก็ไปวางตรงนี้ครับ แล้วก็แล้วก็ดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดเสร็จปั๊บมันก็จะมีดาวน์โหลด เอ็ม พี สี่ ดาวน์โหลด เอ็ม พี สี่ เอ้ยดาวน์โหลด เอ็ม พี สี่ Max แล้วก็ดาวน์โหลด เอ็ม พี สี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี แล้วก็ อื่นๆมากมายครับ แล้วก็กดไปที่ Max นะครับ แล้วก็รอครับ แล้ว ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับ ครับ
เด็กมันเขียนไม่เป็น
นี่ครับ
ตอบไม่รู้เรื่อง
โอเคครับ ก็ขอจบไปแค่นี้ครับ สวัสดีครับ